แดงกันนะคะ ทักทายค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะกับดอกเข็มสีเหลือง สดสวยมากค่ะ หยดน้ำเยอะเลยค่ะ เขากำลังจะตูมแล้วจะบานแล้วค่ะทุกคน อันนี้สวยดอกดก ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆโชคดีตลอดไปนะคะ สวัสดีวันพฤหัสค่ะ เช้านี้ที่ซับมะขามนะคะ ยืนยันดอกพุธสวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกพุธร้อยมาลัยนะคะ มีหยดน้ำเกาะเราไม่กล้าถูกเขาแรงกลัวเขาหยด สดชื่นแจ่มใสดอกเข็มสีเหลือง สดชื่นมากค่ะทุกคนดอกมีหยดน้ำเรามาดูดอกเข็มสีแดงกันนะคะ หยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ หยดน้ำเยอะเลยค่ะ เขากำลังจะตูมแล้วจะบานแล้วค่ะทุกคน อันนี้สวยดอกดกสีเหลือง สดชื่นมากค่ะทุกคน เช้านี้เล็กมัทนาหัวยุ่งไปหน่อยนะคะ หยดน้ำเยอะเลยค่ะ เขากำลังจะตูมแล้วจะบานแล้วค่ะทุกคน อันนี้สวยดอกดก นี่สีแดงนะคะ ดอกใหญ่มากเลย คนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ สีแดงกันนะคะ ทักทายค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะกับดอกเข็มสีเหลือง สดสวยมากค่ะ หยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ อากาศสดชื่น มีหยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยดอกพุธดอกไม้ทุกอย่างใบไม้ทุกอย่าง หยดน้ำเยอะเลยค่ะ เขากำลังจะตูมแล้วจะบานแล้วค่ะทุกคน อันนี้สวยดอกดกมากเลย นี่ก็ดอกดกนะคะทุกคน จะให้ดูท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าหยาดเยิ้ม มีแต่น้ำหู ไพเราะมากค่ะ เพลิดเพลิน อันนี้พุดดอกใหญ่ค่ะทุกคน เขาดอกเขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ สวยค่ะ หอมด้วย หู ไพเราะมากค่ะ เพลิดเพลิน อันนี้พุดดอกใหญ่ค่ะทุกคน เราจะพาไปดูดอกไม้ อีกสองสีนะคะ ดอกเข็มสีเหลือง ทักเขาจะร่วงจะไม่สวย สดชื่นแจ่มใสค่ะ หู ไพเราะมากค่ะ เพลิดเพลิน อันนี้พุดดอกใหญ่ค่ะทุกคน สดชื่นแจ่มใสดอกเข็มสีเหลือง สดชื่นมากค่ะทุกคนดอกมีหยดน้ำเขาจะร่วงจะไม่สวย สดชื่นแจ่มใสค่ะ หยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ อากาศสดชื่น มีหยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยดอกพุธดอกไม้ทุกอย่างใบไม้ทุกอย่าง หยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ อากาศสดชื่น มีหยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยดอกพุธดอกไม้ทุกอย่างใบไม้ทุกอย่าง คนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ หยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ อากาศสดชื่น มีหยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยดอกพุธดอกไม้ทุกอย่างใบไม้ทุกอย่าง มากเลย นี่ก็ดอกดกนะคะทุกคน จะให้ดูท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าหยาดเยิ้ม มีแต่น้ำดอกพุธสวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกพุธร้อยมาลัยนะคะ มีหยดน้ำเกาะ เราไม่กล้าถูกเขาแรงกลัวเขาหยด นี่สีแดงนะคะ ดอกใหญ่มากเลย เราจะพาไปดูดอกไม้ อีกสองสีนะคะ ดอกเข็มสีเหลือง ทักนะคะทุกคน นกกำลังร้องส่งเสียงร้องให้เราได้รับชมกัน ฟังแล้วสนอสีแดงกันนะคะ ทักทายค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะกับดอกเข็มสีเหลือง สดสวยมากค่ะ เรามาดูดอกเข็มสีแดงกันนะคะ หยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกพุธสวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกพุธร้อยมาลัยนะคะ มีหยดน้ำเกาะ เราไม่กล้าถูกเขาแรงกลัวเขาหยด เช้านี้สดใส สวยงามที่ซับมะขามนะคะทุกคน ดูคลิปให้จบนะคะ เขาจะร่วงจะไม่สวย สดชื่นแจ่มใสค่ะ ดอกพุธสวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกพุธร้อยมาลัยนะคะ มีหยดน้ำเกาะ เราไม่กล้าถูกเขาแรงกลัวเขาหยด ดอกพุธสวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกพุธร้อยมาลัยนะคะ มีหยดน้ำเกาะ เราไม่กล้าถูกเขาแรงกลัวเขาหยด ตัวตนค่ะ สวยงามให้เราเห็นนะคะ อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะทุกคน ดูดอกนี้สิคะ น้ำเข็มสีเหลืองสวยขนาดนี้เสียเดี๋ยวไปดูสิ หยดน้ำเยอะเลยค่ะ เขากำลังจะตูมแล้วจะบานแล้วค่ะทุกคน อันนี้สวยดอกดก ดอกนี้สวยงาม ดอกใหญ่ค่ะ เขาอยู่ข้างล่าง ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ ขอบคุณนะคะทุกคน สีแดงกันนะคะ ทักทายค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะ กับดอกเข็มสีเหลือง สดสวยมากค่ะ เช้านี้สดใสมากนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูคลิปให้จบนะคะ กอดเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยค่ะ สวยมากเลยธรรมชาติสวยงามสร้างสรรค์แต่สิ่งนะคะทุกคน นกกำลังร้องส่งเสียงร้องให้เราได้รับชมกัน ฟังแล้วสนอ เช้านี้สดใส สวยงามที่ซับมะขามนะคะทุกคน ดูคลิปให้จบนะคะ เรามาดูดอกเข็มสีแดงกันนะคะ หยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ สีแดงกันนะคะ ทักทายค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะ กับดอกเข็มสีเหลือง สดสวยมากค่ะ สีเหลือง สดชื่นมากค่ะทุกคน เช้านี้เล็กมัทนาหัวยุ่งไปหน่อยนะคะ ถ่ายวันพฤหัสนะคะ ดอกเข็มสี เราจะพาไปดูดอกไม้ อีกสองสีนะคะ ดอกเข็มสีเหลือง ทัก ดอกนี้สวยงาม ดอกใหญ่ค่ะ เขาอยู่ข้างล่าง ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ ขอบคุณนะคะทุกคน มากเลย นี่ก็ดอกดกนะคะทุกคน จะให้ดูท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าหยาดเยิ้ม มีแต่น้ำ เช้านี้สดใสมากนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูคลิปให้จบนะคะ นะคะทุกคน นกกำลังร้องส่งเสียงร้องให้เราได้รับชมกัน ฟังแล้วสนอสีเหลือง สดชื่นมากค่ะทุกคน เช้านี้เล็กมัทนาหัวยุ่งไปหน่อยนะคะ สวัสดีนะคะ เช้าวันพฤหัสเพื่อนๆค่ะ ดูดอกหยดน้ำนะคะ สวยไหมคะ หยดน้ำที่ต้นพุทธค่ะ สดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะ สดชื่นแจ่มใสดอกเข็มสีเหลือง สดชื่นมากค่ะทุกคนดอกมีหยดน้ำมากเลย นี่ก็ดอกดกนะคะทุกคน จะให้ดูท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าหยาดเยิ้ม มีแต่น้ำเราจะพาไปดูดอกไม้ อีกสองสีนะคะ ดอกเข็มสีเหลือง ทักตัวตนค่ะ เช้านี้สดใสมากนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูคลิปให้จบนะคะ เรามาดูดอกเข็มสีแดงกันนะคะ หยดน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ่ายวันพฤหัสนะคะ ดอกเข็มสี เช้านี้สดใส สวยงามที่ซับมะขามนะคะทุกคน ดูคลิปให้จบนะคะ ก็เต็มไปหมดเลยค่ะ สวยค่ะ สวยมากเลยธรรมชาติ